สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันใน เซิร์ฟของคุณ อะไรนะ Beat Darking นะฮะ ชื่อเซิร์ฟก็คือ GGG world นะครับ โอเค แล้วก็จะไปเล่นกันเลยนะครับ เราก็จะไปหาแร่หาอะไรกันนะครับ โอเค ไปกันเลยปะไปเลยปะ เตรียมอาวุธมาเรียบร้อย ปะ
ข้างหลังครับข้างหลังครับข้างหลังครับ
ครับ เฮ้ยหลังไหนหลังไหนอ๋อ
หลังนี่อ่ะเรียบร้อยแล้ว
ไป
มีหลายหลังอะ
โอเคเราเจอแร่ถ่าน
ฐาน
เก็บครับ
เดี๋ยวผมไปขุด redstone ให้
ข้างล่างอ่ะ ระวังตัวด้วยครับ
คุณผมขอถ่านหน่อยดิ
อ่ะผมมีอยู่นี่7 อัน
Redstone ขูดเผื่อผมด้วยนะ
ครับผม
1 2 4 5 6 7 8เอาไปหมดเลยข้างหลังครับ
หลังครับหลัง
เฮ้ย
หลังอ่ะ เอาหายไปแล้วเอาอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวก่อนครับผมเคลียร์เอง stop ไปแล้วนะเฮ้ย stop ไปแล้วนะเฮ้ย stop ไปแล้วนะเฮ้ย
โอเคเราก็ทำ touch นะครับทำ touch
โอ้ย spawn
ข้างบนมี spawn ครับผมต้องขึ้นไปละ ขึ้นไป stop
โอเคเดี๋ยวผมไปจุดไฟกัน
เอ้า
เฮ้ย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 มันมาอีกแล้ว โอเค
นี่บันได spawn กี่อันนะเนี่ย สุดยอดอะในมุม
คุณลงอย่างนี้กันไหมอ่ะ
ทางไหนอะ
เนี่ยผมเคยต่อขึ้นมาอยู่เดี๋ยวผมไปเอาให้ก็ได้มา
แล้วก็เจอไป
เดี๋ยวผมขุด
ทางนี้ชิมิ
โอเค
โอ้ยเจอเหล็ก
Feel the bitch
อ๋อตรงนี้ไงที่คุณสร้างกล่องไอ้นี่ไว้ไง
โอ้โหได้ตั้งเยอะตั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผม
ตาย
เฮ้ยดี
แล้วก็คลิปอยู่ข้างหลังคุณอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละคือ
อ้าว
เรียบร้อย creeper หนึ่ง
ปัญหานะครับปัญหา
ปัญหาหลักครับ
ครับผม
รีบๆลงมาครับเราจะไม่ใช้
ครับ
TP นะ
ครับผม เราจะไม่โกงกันนะฮะ
อ่ะ ลง ขับสะพานอยู่ครับ
โอเคเก็บของไว้เผื่อผมได้กัน ผมเอาอย่างเดียวอ่ะเอ้ยผมเอาแค่3อย่าง
ที่ขุด
ที่ขุดดาบแล้วก็เอ้ยธนูด้วยดิลูกธนูแล้วก็ขอทัดด้วยแค่นี้พอ
อู้ แล้ว โอเค 3 4
ขอยามจำเป็นหรือคุณจ
ขุดทุนนั่นทุนนั่นเอา
ะแบ่งเอาไว้ก็ได้นะ
โอเคได้สะพานละ ได้บันไดไม่ใช่สะพาน โอ้ผมจะขุด redstone รอนะ
ครับผม
มีทองด้วยครับ
นั่นแหละ
เจอทองอีกแล้วครับ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามันมาอีกแล้วครับ อ้าตายอีกแล้ว
ยังครับยังครับ
ยัง ไม่ตาย สวรรค์ช่วยเอาไว้ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
อีกแล้วเลย ไม่ตายอีกแล้ว
<laughs>
โอ้ครับ
ดีนะที่ไหวพริบดี
เกือบตาย
อะไรกันเยอะแยะเนี่ย
โอเคฮะแล้วปัญหาผมโอเคทำบันไดไว้แล้ว
ประตู ทำไมทางนั้นมีหมอกนะครับโอ้โหหมอกโอ้โหเหล็กแล้วก็ถ่านครับโอ้
เดี๋ยวสักครู่ครับผมขอปรับอะไรสักนิดหนึ่งให้มันกากๆนะฮะเพราะว่าเล่นนี้มันจะแหลก
ต้องไปเก็บ
ลื่นขึ้นเยอะ
ไม่นะน้ำ
Redstone อยู่แถวลาวานนะ
น้ำน้ำน้ำอุดน้ำเร็วเร็วอุดน้ำแล้วก็
โน่นนะโน่น
redstone อยู่ตรงไหน
เจอ spider cave
เนาะโอ้ย redstone อยู่ตรงนู้น ทำยังไงดี ก็ขอหินหน่อยครับขอที่ขุดด้วย
โอเคอุดน้ำ
หินที่ขุดนะฮะ
ที่ขุดอยู่กับเขาเก็บอะคุณกูล็อกเขาเก็บอะอุ้ย
อ๋อครับโอ้ยเฮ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 ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่
อุ้ยอุ้ย
ครับผม
เกือบตายครับ ใครมีข้าวบ้างไหม
ผมมีครับ ไปเลยไปเลย
อ้าว อ้าวคุณ
ผมมาหนึ่งอันเดียวโอเคอันเดียวพอครับ
สองอันเลย ไว้ตุนไว้โอเคผมขอที่ขุดพอแค่นี้พอ หินขอหินนะฮะขอหินเยอะๆเลย
ที่ขุดยัง มี10 อันนะ ผมไม่เอาธนู
เอาไหมผม
อ่ะ
แล้วมันเป็นของใครล่ะฮะ
ครับ
เนื้ออยู่ข้างล่างคุณนะฮะ
หิน ไหนอะ
ลูกธนู
นู่นดิเจ้านี่22 อันนี้อ่ะ
กว้างให้ไปแล้ว
นี่อ่ะ
โอเค หินขอหินด้วย
เอาไปฮะเอาไปหิน
หินอยู่ข้างหลัง
โอเคนั่นแหละ นะเดี๋ยวผม
เยอะพอไหม
อ่ะอู้
วิ่งไปขุดฮะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวผมไปทำเตาก่อนแล้วกัน
ครับผม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แทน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 
โอ้ตกใจ
โอ เค
redstone เราจะเอาไปทำอะไร
เอาไปวาง
เอาไปทำระบบฮะ
วงจรนะครับ ระบบอะไรสักอย่างนะ
อยากได้ถ่านครับเอามาเอาทองครับ ข้างหลังครับ
ผมมีครับผมมี
เอ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะอะเดี๋ยวไปหาก่อน
เราไม่ได้ปัก
จุดบงการ
มันไม่มีแสง
ถ่านผมไว้ในเตาอบฮะ
มันไม่มีแสงสว่างแล้วมีสปาวอยู่แถวนี้แหละ นะครับ
ครับผม
ไหนอาหาร
ถ่านผมวางไว้ในเตาให้แล้ว
ครับผม เอาเผาเหล็ก
ไม้ไฟไหม้
<coughs> ไม่
อีโอ้โหโอ้โหเอ้ยเอ้ยลูกอย่าล่วง โอ้โล่ง
อยู่ไหนอะ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วตะกี้เกือบไป
ตรงนี้ใช่ไหม
ทีด
ตรงนี้ไหมครับผมเจอเลสครับ เรียบร้อย26 อัน
โอเค
แล้วก็เจอฐานตรงนั้น ต้องอะไรครับกำลังครับ
โอเค
อ้วกอ้วก
เงียบ
กู
ตรงนี้ใครเก่งวงจรมั่งผมจะได้ให้ redstone เก็บไว้คุณล็อกแน่นอน
ผมไม่เก่ง กูล็อกก็ไม่เก่ง
อ้าว ไม่มีใครเก่งเลย
อะไรฮะอะไร
คุณเก่ง redstone ไหม
อะไรเหรอฮะ
พอทำได้ไหมผมไม่เป็นเลย
ก็ทำอย่างๆฮะ
โอเคงั้นคุณเอาไปเลย redstone
จะให้ทำอะไรฮะ
เอาไปนี่ผมให้เอาไป 40 กว่าอัน
โอเคเอาไปเอาไป
ผมทำไม่เป็น เฮ้ยโอเค
ให้ทำอะไรจะให้ทำอะไรฮะ
ตอนนี้ผมเจอทาง
ระบบประตูเหรอ
ก็เดี๋ยวทำอะไรก็ได้ครับ
สว่างครับ
ก็ถนัดอะไรก็ทำนะฮะ
ผมเจอทางสว่างครับเจอทางสว่างแล้ว
เฮ้ย
เจอแร่ด้วย
เมาส์ลื่น
เจอเห็ด เจอเห็ดด้วย เก็บ เก็บ
เราก็ต้อง
เห็ดให้หมด
ทำที่เก็บของดีกว่าฮะเดี๋ยวตกลาวาตายแล้วจะยุ่ง
เห็ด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  เห็ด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  คุณเห็นผมคุณเห็นชื่อผมไหมครับ ผมว่าคงจะเห็น
ครับ
นะ
โอเคอุดก่อน
ตก
อุด
ว้าตกชิบหายแล้ว
แล้วก็ขูด
แต่ก็ตายครับ
โอ้ no โอ้ย now
ขายสวิงวินลาวาแล้วครับ จะต้องไป
อุ้ย creeper
เจอกับ creeper ใช่ไหม
ไม่อยากไปละ creeper เยอะ ใครไปเปิดดันตรงนู้น
ผมกำลังจะลงไปหาคุณ แต่ว่าคุณอยู่ไหนกันเนี่ย ผมเห็นชื่อแล้ว
Redstone ฮะ redstone อยู่บนนะฮะ
ผมเอาถ่านก่อน โอ
ตรง้ทางนี้เลยเหรอ
ย โอเค เฮ้ย
ชื่
อีกจุดหนึ่ง กึ๊บ โอเค
อผมอยู่ข้างล่างผมจะลงไปทางนี้เลย
ตกเจอ redstone พอดีเลย อุ้ย skeleton
อ๋ออีกฝั่งนู้นฝา อ้อมก็ได้เว้ย
เฮ้ย เจอทองบ้า เอาไปขายได้
เจอ
20,000 หรือเปล่าวะ
ซอมบี้อ่ะ
ซอมบี้เหรอ ฆ่ามัน
<laughs> ไม่มีดาบ
เฮ้ย อย่า โอเค
ซอมบี้อุ้ยเฮ้ย spider อีกแล้วเหรอครับ มาเข้ามาดิ
อยู่ไหนกันนี่
อยู่นี่ครับผม
ข้างผมอยู่ ข้างบนครับผมเพิ่งตายก็เกิดใหม่ฮะ
อ้าว
อยู่ข้างล่างครับผม กำลังหาของอยู่ สักครู่ผมขุดเนี่ยผมเจอเหล็ก
กำลัง
อยู่ข้างบน
เจอทางลงแล้ว
อยู่ข้างล่างโอ้โห
โอเคผมเจอทางลงแล้วครับ
เฮ้ยเจอฐานเยอะมากเลยฮะ
เจอพวกคุณแล้ว ที่ผมต้องการคือที่ขุดผมไม่มีแล้วอ๋ออยู่ในคลังผมดูในคลังก่อน ขอให้มีเด็กเถอะ เด็กดีเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดมี เดี๋ยวผมก็ทำทางขึ้นไป
อะไรของมึงลูกออกลงไป โอเคตายซะ
โอเค
เนี่ยโอ้ซอมบี้ตายแล้วครับ แล้วก็มีไข่เจอไข่ dungeon นะครับ หรือว่าคุณเอามาเจอไข่
ฮะ
dungeon แล้วครับ
ไข่ดันเจียน
ไข่อะไก่ใน dungeon อะ
ไข่ dungeon หรือผมเอาไปไว้ในที่เก็บของ
โอเคโอเค
สวัสดีครับ หันหลังมาเลยครับ คุณกูล็อก
อ้าวไม่ใช่ผม
ฮะ อุ้ย
<laughs> ง่ายๆรอคน
โอ้
อู้ว้าว
อะไรครับ
ฐานเยอะมาก
ถ้าเมื่อกี้ถือดาบระวังโดนฟันนะฮะ
นึกว่าเพชร
ไปไหนไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อ
โอ้ถ้าเพชรเหรอ
เจอละ
ไม่
ถ้าเพชร
เหลือไม่เหลือ ถ้าเพชรไม่เหลือ
<laughs> ข้างหลังครับข้างหลังครับ ไม่ฟังกันเลย โอเค โบะ
โอ้ยไป
อึ๊บ
โอ้ปลั๊กไฟ
ปลูกไม่นาน
โอเค โอ้ตอนนี้ผมมาไกลอ่ะ
คุณ ผมเห็นชื่อคุณเลยครับ คุณหายไปแล้ว
ผมเห็นอยู่อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ฮะเนี่ยเนี่ย
ไหนอะ
เฮ้ยจะล่วงจะล่วง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อข้างในเห็นแล้ว
ชื่อมันอยู่ตรงเนี้ยฮะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วจะลงไปแล้วจะเข้าไปหาคุณแล้ว ว้าว
ไม่ต้องมาผมกำลังจะออกไปโอเคผมมาถึงแล้ว
อ้าวฐานนะฐาน
เอ้า
ฐานนั่นนะฐาน
โอเค ไหนอะ ขุดเลยครับ
ฐาน
ผมกำลังรอเด็กแล้วไงใครมีไม้บ้างครับ สติ๊กสักสองอัน
อ๋อ ผมมีอยู่ wooden plank 5นะฮะ
เอาผมมาผมเอาแค่พอ
รวมกันเลยแล้วก็เผาแม่งทีเดียวเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มา สองอันพอ
เอาไปให้หมดเลย
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้
ผมลองเสี่ยงดวงไปหานี่กันดีกว่า
เพชรเหรอ
เฮ้ย ถูกต้องครับ เอ้ยเฮ้ย
ระวัง
เอาอีกแล้ว
ทายสวิมอินลาวา
ไปแล้ว
ไม่น่าเสี่ยงเลย
คุณ ขอโทษ
แล้วของคุณอยู่ไหนครับ
หายหมดเลย
มีอะไรบ้างครับ
ลงลาวาลาวา
ก็มีเนื้อหมูนะครับ5 อันนะฮะ
<laughs> เนื้อหมู
อยู่ได้เป็นวันเลยนะเนื้อหมูนั้น สะเทือนใจอย่างแรงนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค
ลงมาครับ
ผมเหลือของกินไม่กี่อย่างนะฮะ
ลงมาครับ ผมมีไม้ผมจะทำดาบเหล็กให้เอาไหม
ผม ข้างเกิดอาการข้าง
เป็นไรอะ <laughs> ครับ
<laughs> ข้างนะครับ ซอมบี้ skeleton
ลงไป
ก่อนเดี๋ยวผมหลบมุมมาครู่
อุ้ย skeleton ไป
นึกว่ามาจากไหน
ข้างบนใช่ไหม
ชึบ
100%
ชึบนี่ความเร็วแสง
อย่าตก
ระวังความเร็วแสงจะตกลาวานะฮะ
ถูกต้องครับ
เออ
ขึ้นไปครับขึ้นไป
เธอเออเธอเธอเธอ
แล้วก็ Enderman
ดีใจด้วยฮะ
ข้างบนครับข้างบน Enderman ข้างบน
เวรกรรม
ต้องการที่ ขุดโอ้ โอ้เย่
ตอนนี้คือช่วงวิ่งหนีนะฮะใครโปรดดูข้างหลังผมด้วยนะฮะว่ามีตัวอะไรตามมาหรือเปล่า
ไม่มีครับ
โอเค ตอนนี้นะฮะผมก็ได้ทำการยากจนแล้วนะฮะ
ตอนนี้ผมจะต้องไปหาอีนั่น
ไปเลยครับ Enderman นะฮะไปวิ่งไล่จับกับมันเลยฮะ
สวัสดีครับ Enderman เอ้าหายไปแล้วครับ
โน่นฮะโน่นฮะนั่งหน้าโน่น
มาขโมยบล็อกแล้ว ไอ Enderman มาทางนี้ไอ Enderman ไอหนู ตีเอ้า ไม่กูตีสัตว์
โอ้ยสองตัวเวน
ตีตีตีแล้วตีแล้วโอ้โหบวกแรงด้วยบวกแรงอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยอุ้ย เอาไม่มีดาบ
โอเคครับผม
เวละเวละเวละ
เวรแล้วครับไปละ
เล็ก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 
ไปแล้วกลับกลับกลับ
เฮ้ย ผมเห็น Enderman มีสปินด้วยแหละตะกี้
ใช่ครับคุณครับท
เย่
อ่ะผมมีแล้วผมมีแล้วผมมีดาบแล้ว
ไม่ได้อะไรเลย
ำเองเลย
นี่ ครับผม
ผมมีตั้งสองอันนะ ใครจะเอาดาบอีกครับ
เอา
นี่อ่ะ
คุณมีหินไหมอ่ะ
ไม่มีครับผมไม่ได้ขุดเลย ให้ผมขุดให้มา
มีอยู่ตั้งสี่อันฮะ
โหตะกี้ผมโมยเสียดายทั้งธนูหินเหินฐานเทิน
ขุดให้
เกลี้ยงเลยเอ้ยเพชรทองอ๋อทองเก็บแล้วทองเก็บแล้ว
ไหนอะไหนอะ
ใช่เหรอ
อันเนี้ยคุณเอาแค่นั้นพอก่อนผมขอ
อ้วก
โอเค
อู้ Enderman Enderman
เอ้ยเอาอีกแล้วเฮ้ยคุณเอาไปไม่ทัน
ตาย
โอ้ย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 อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอทำการจบคลิปนะครับเพียงเท่านี้ก่อนวันนี้ก็สวัสดีครับ